นะครับ สวัสดีครับ ครับผม ผมนะครับขอบคุณพระเจ้า ที่ทรงให้ผมยืนอยู่ในงานแห่งนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เราทุกคนนะครับได้ร่วมกันสรรเสริญพระเจ้า แล้วก็ได้มาพบปะกันนะครับผม ก็นะครับก็ตื่นเต้นมากเลยครับ ไม่เคยได้มาเวทีงานอะไรอย่างนี้นะครับ นี่เป็นครั้งแรกครับ ก็ได้เจอเยอะมากครับ นี่ครั้งแรกของผมจริงๆครับ ผมตื่นเต้นครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ได้ที่ร่วมร่วมกันมางานวันนี้ แล้วก็ได้มาฟัง แล้วก็ได้มา ทำความรู้จักกันนะครับผม ก็นะครับวันนี้วันแรกนะครับ ก็จะมีผมยืนอยู่คนเดียวนะครับ แน่นอนครับพรุ่งนี้จะจะมีทั้งเพื่อนๆแล้วก็โค้ชเอกนะครับ จะมาวันพรุ่งนี้อีกอีกคืนหนึ่งนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ มาร่วมงานได้นะครับ ก่อนอื่นก็นะครับ ผมก็ รู้สึก มีความสุขมากๆเลยนะครับ ที่ได้ มางานนี้แล้วก็ได้มาขอบคุณพระเจ้านะครับ ทุกอย่างเป็นแผนการของพระเจ้านะครับ ผมยอมรับครับ แล้วก็เขา <laughs> ขอบคุณครับ ครับผมก็ ผมเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่เป็นที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับ ก็ไม่ว่ายังไงนะครับ พระเจ้าก็สอนให้เรารักกันนะครับ ผมก็รักเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ เหมือนที่ทุกๆศาสนาสอนให้เรารักกันนะครับ ก็ศาสนาคริสต์เราก็ สอนให้ผมนะครับ เป็นคนดีแล้วก็สอนให้ผมได้รักทุกๆคนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณ อาจารย์นะครับที่ได้ให้ผม มาในงานแห่งนี้ แล้วก็ได้มากล่าวขอบคุณพระเจ้านะครับ ทุกอย่างก็อยู่ที่ การกระทำของพระเจ้านะครับ ไม่ว่า ผมจะทำอะไรก็ขอให้เป็นการ เป็นแผนการของพระเจ้า เป็น ความคิดของพระเจ้านะครับ ผมทุกอย่างที่ผมถามลงไปนะครับ ก็ขอให้พระเจ้าได้ชื่นชม แล้วก็ขอให้พระเจ้าได้รักในสิ่งที่ผมทำ ก็ผมก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับ พรุ่งนี้ ก็ขอเชิญชวนทุกๆคนมาอีกวันหนึ่งนะครับ ได้มาเจอกับผมและเพื่อนๆนะครับ ผมขอบคุณครับ
เมื่อสักครู่นี้ก่อนน้องขึ้นมาก็มีคนมาถ่ายรูปเยอะแยะด้านหลัง แล้วบอก